ความหลากหลายทางชีวภาพของอ่าวไทยรูปตัวกอ มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ พืชและสัตว์น้ำทะเลอย่างมหาศาลครับ การมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างเข้มแข็ง เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยฟื้นฟูทะเลไทย ให้คงความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหาร และเป็นแหล่งทำรายได้ที่สำคัญของประเทศไทยครับ เราไปติดตามรับชมได้จากรายงาน พลังชุมชนหุ้นส่วนทะเลไทยกันครับ
การรวมตัวกันของตัวแทนชุมชนชายฝั่งอ่าวไทยรูปตัวกอ หก จังหวัด เพื่อปรึกษาหารือและรับมือเกี่ยวกับทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยรูปตัวกอ คือจุดแข็งของกระบวนการที่มีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อแก้ปัญหาและรักษาสมดุล ความหลากหลายทางชีวภาพ และระบบนิเวศอ่าวไทย
ถ้าทุกคนเนี่ยช่วยกันทำจากทำที่เดียวแล้วกลายเป็นทำทุกที่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าทรัพยากรมันเป็นห่วงโซ่ที่ร้อยกันแล้วมันก็จะไปได้ตลอดถ้าตรงนี้ทำอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ทำอุดมสมบูรณ์ทีนี้เป็นมหาอุดมสมบูรณ์มันก็จะเกิดขึ้นในมิติเป็นภาพรวม
ในหลาย ๆ เรื่องที่เราเดินไปร่วมกับรัฐ ในหลาย ๆ เรื่องเราอาจจะมีความคิดแตกแยกกับรัฐบ้าง แต่ภาคผนวกเมื่อมาถอดบทเรียนแล้วเนี่ยประเทศชาติได้ผลประโยชน์ เราดูแลทรัพยากรที่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน แต่เราสามารถทำเรื่องที่เราถนัดให้ดีที่สุด แล้วต่อยอดให้กับหลาย ๆ คนเข้าใจ ถ้าเราไม่ดูแลคลังอาหารนี้ สักวันหนึ่งเราอาจแง่เห็นเพียงรูปภาพที่เขาถ่ายไว้ติดฝาผนังแค่นั้นเอง
ปัญหาอ่าวไทยรูปตัวกอเสมือนห่วงโซ่ที่เชื่อมโยงส่งผลเป็นวงกว้าง การเปิดพื้นที่เวทีให้โอกาส บทบาทและความสำคัญกับสิทธิชุมชน รวมทั้งส่งเสริมการนำภูมิปัญญาชุมชน มาแก้ไขจัดการปัญหา จึงช่วยให้การอนุรักษ์ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในอ่าวไทยได้มากขึ้น
คือตอนนี้ที่ศูนย์อนุรักษ์ที่สอง จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยสามารถทำงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เนื่องจากเรามีเครือข่ายรักอ่าวไทยตอนบน เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้แผนงานต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาเครือข่ายตัวนี้เป็นแหล่งที่แจ้งข้อมูลให้เราทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ในนามของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งขอขอบคุณเครือข่ายรักอ่าวไทยตอนบนที่ช่วยผลักดันแผนงานและโครงการต่างๆ ให้สำเร็จไปลุล่วงไปด้วยดีขอขอบคุณครับ
ในการบริหารจัดการสงวนอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน และภาคประชาชนอย่างถูกต้องและเหมาะสม ช่วยให้ทะเลไทยคงความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารของคนไทยอย่างยั่งยืนสืบไป
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมตอบคำถามรับของรางวัล อิราวดีเป็นชื่อของสัตว์น้ำชนิดใด กอไก่ โลมา ขอไข่ ฉลาม โดยส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบไปที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สอง ห้า หก สี่ ห้า